ก็กูสถาลินห้องน้ำบอกที่นี้ก็ล้านกระเบิดแล้วแต่นี้ช่วยที่จะพอสสิก่อนไปกินทุกคนไม่เขากลับบ้านไปนอนแต่เขาจะจอใจเป็นข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงสูงรุ่นเพียงผู้องค์ทอดที่โกกาอยู่กรุงเลืองล้องนาไม่กินน้ำตาอยู่หลังอย่างนี้ช่วยที่เจ้าพ่อมาเยสักยึดตามพระกลับมาเร็วไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระชัยลูกเอาร้องไห้ทุกวัน เมียอยู่บ้านอายได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อกลับกำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หลอกสำในนอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาไปสู่ผัวเขาเมียอายสิ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เรามาชมคอนเสิร์ตย้อนหลังของลูกสาวนะคะ ที่งานกาชาดจังหวัดระยองค่ะ งานนี้สนุกมากๆค่ะ ชาวจังหวัดระยองน่ารักสุดๆ สร้างทะเลดาวดวงสวยๆให้กับลูกสาวเต็มหน้าเวทีเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้ปลื้มมากๆเลยนะคะ แถมงานนี้นะคะ ลูกสาวยังได้ตุ๊กตาด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ถ่าย action กับตุ๊กตาให้แฟนคลับได้กดชัตเตอร์รัวๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยูเกะทองคำสวัสดีค่ะ
ยูนานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวระยองที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็
ครับผม
ถือว่าเป็นงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและงานกาชาดจังหวัดระยองระยองนะคะ
ระยองฮะ
ขอบคุณ
โอ้ลิ้นพันกันแล้ว
ตายแล้ว
ขึ้นมาเพลงแรกก็ลิ้นพันกันเลยนะฮะ
อ้อ ค่ะ
โอ้
ว่าเป็นตาดังดอกเด้อหูคอย
โอ้
ขอบพระคุณนะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองด้วยนะคะขอบคุณจังหวัดระยองนะคะ
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณเหล่ากาชาดจังหวัดระยองด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนี้เนาะมาเยือนระยองกันหลายเทื่อแล้วค่ะ พี่น้องยังอบอุ่นคือเก่า
ครับผม
มีใครเคยมาเจอกันแล้วบ้างไหมคะ มีไหมเอ่ยเอามีอยู่เนาะ
โอ้ผลงานเพลงเมื่อกี้ก็เป็นผลงานเพลงเกาะเสม็ดที่อยู่ระยองด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองด้วยนะคะเกาะเสม็ดคีรีธานอยากจะบอกว่างามอีหลี
ครับผม ครับ
มีโอกาสได้ไปไปเที่ยวแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี ด้วยแต่จริงๆแล้วก็อยากไปเที่ยวแบบไม่ได้ทำงานเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เพราะว่าสวยจริงๆ สวยมากๆ มีใครเคยไปเกาะเสม็ดหรือยังคะ ไปแล้วเนาะอ่า
อ๋อ น่าจะไปกันหมดแล้วเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่าฮะ
ใช่
ครับผม
มือนี้พี่บอลลูนพร้อมป้าคือหนังคือหนักลองไส้คอยทบานี้ อ่า
เดี๋ยว ไดโนเสาร์ตัวนี้น่าคุ้นๆมากเลยฮะ
อุ้ย เหมือนมาก
เหมือนเห็นตอนส่องกระจกฮะ
สีเขียวๆข้างหลังนี่ก็เหมือนแดนเซอร์เราคนหนึ่งนะคะ
เอ้ย พี่ว่ามัน เหมือนผู้จัดการด้วยฮะ
โอ้
เออโอ้
อยากฟังเพลงแนวไหนขอพวกเราได้นะคะวันนี้อย่านางเงียบหลายเด้อหมอลำอยากอายเด้
ครับผม
โอ้ยออกมาบ่ปากบ่บอกกับบ่ได้มาอย่างน้องแต่ว่ายิ้มใส่กันแน่
<laughs> โอ้ โอ้เขินก่อนเขินก่อนนะ
ยิ้มหวานๆแน่ เออออกมาเฮากับเป็นเก่งๆเนาะก็เลี้ยวเบิ่ง
เออ
คือเบิ่งโทรทัศน์สีสมัยตะกี้นะแม่
<laughs> โอ้ย <laughs>
เอ็ดหน้าบูดอยู่เนาะก็ว่าเป็นมวนหรือบ่มวนซะเนี่ย
เดี๋ยวอีกอีกสักพักเดี๋ยวก็จะลุกขึ้นมาเต้นแล้วฮะตอนนี้กำลังเขินอยู่ครับผม
โอเค โอเคมีสายหมอไหมคะหน้าเวทีจ๋า เออกะหิ้วให้แน่ของเสียกะหิ้วให้แน่
โอ้ <laughs> โอ้ เออนั่นละนั่นละเออ
จะเป็นมีจริง
โอเค
ในช่วงแรกฝากพิเศษสายหมอกันแล้วกันค่ะลูกขึ้นมาโยย้อนฟอนซอยกันเด้อ น้องคนเกษตรวิสัยเคยพายบอกไทยบอกไกลกันจานลอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนหอยพี่พายยังอายถึงตา เรือลำชีนวลลำมีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไป แม่ กำลังไปให้ พบเป็นพี่ในร่างอ่อนคนหนึ่งมาเงิน ชายแท้เป็นลมแง่แง่เชียร์เกินอยากสบตานึกอายขอมองเพลินเพลินอยากสบตานึกอายขอมองเพลินเพลินดูกัน ดูนานๆเคยเว้ากัน อาจารย์ยกมอนิเตอร์เลยนะคะ มือแข่งเรือน้องหอดกัน น้องหอดกันมันเร่งหลายยันในเมื่อยสื่อบักเยือยถึงบังโบกองข้าพี่ชายเชียร์จะกองอยากไปหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อหนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อาอย่าเพลออย่าเรือ กระใจละการฟันกัดแค่ กระใจละการฟันกัดแค่เรื่องการเอาลีดกับพี่วันนี้ขอเตือนให้อายออกมาแย่กันให้ได้ใช่ไหมเป็นเรื่องของพี่ที่ศักดิ์ศรีเป็นเรื่องคนอื่นทั้งชาติสะเทือนแผ่นดินกวงแผ่นดินกวง ยละนะ
หน้าเวทีโยกได้นะฮะ
ท่องคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนละจรอย่าเป็นอันอันยอ อย่าเป็นอันอันยอนคงใจคนจรได้กลับเมืองร้อยเกิดฝากใจกับเสียงลำเพลินและสาวเมืองร้อยเกิดลูกพ่อพระราชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนอ้ายนั้นไงส่งตาสายลม
เฮ้ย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 มา
โอ้ยเดชายสาธุเด้อขอจงอมบนคาถานะปอกอกคาถาเลยท้องคาถาปอกทุกทีนี้บาลานจะเบิกแล้วแต่นี้ช่วยพี่เจ้าพ่อสองสองหน่อยไปนี้ทุกนอนพอ
เฮ้ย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 มา
ให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจะจรไม่ส่งข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสูงสูงหรือเคียงคู่ของพ่อที่โลกาอยู่กรุงเรื่องพ่อมีนาไทยกินน้ำตาอยู่หลังจากนี้ช่วยพี่เจ้าพ่อมาเห็นสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระราชัยลูกขอร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช้ตะเกียบมาเคยเดียวแล้วว่ามีจบและคอใช้ตะเกียบมาเคยเดียวแล้วว่ามีจำเคยขอร้องนะคนจะบ้านนั่นแล้วจะคอยทุกมาลอยเปรียบใส่พวกเขาก็ยังเบามาไปบ่สองซาได้ไก่นอกไก่ของข่อยคนบ้านเมื่อละบ้อยน้ำตาไม่ห่วงบ้านเสียเลยคุกเจเบยมาชอบมาชอบพอจะพ่อจะพ่อเขาเข้าขึ้นมาน้ำมาไฟเนี้ยบ่มีคนไทยก็สิเอิญตายก็กลับมาพี่เฟื่องขึ้นมาเขาพบกับเจ้าโอ้ยสัตว์บอลเวลาข้างกับมิงเมืองน้ำเออมิงเมืองน้ำเออ
เฮ้ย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 มา
ยกมาทุกท่านย้อน
ช่วงนี้มาทุกท่านระยองไปหาหน่อไม้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะ
เชื่อเชื่อ
ยังตะเวนสองแสงยังตาไอคือสอง ไอรถกินฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แหลงจากมันเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงเวลาสิสวนเจ้าไปลงทงลงป่าเดินแล้วไปกันนะคำมา อายาเดินเดินหน้าตาเสียมต้อยไว้คนไว้แทนมายอแกงมันอาเสียอยู่
เอ๋
จำเสียง
มาทอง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 
โอ้
ทองมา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 
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจ้าเฮ้ยที่อายส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไปได้แค่หากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ล้อแต่หากหลายคนเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายนะ เธอคำพา โยกไว้ใส่ไว้ระยองฮะ สุดยอดเลยครับลูกพี่
ไหวไหมเนาะคือตาลอยแต่เนาะ
ก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงผากันมาทำทาน อาอย่าลืมเด้อนะตาเสียมหน่อยไว้คนไว้แทงบางนอแหนงมันอาจสิเกิดอยู่
ยังไงคุณพี่คะ
งัดทาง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 งัดงัดทาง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 งัดเอา ทางงัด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 ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจ้าเอที่ไอส่วนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไปได้แค่หากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคนเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายนะ
ยังไงสาวๆฝั่งนี้
เด้อคำพาย งัดทางงัดงัดทางงัดงัดทาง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 งัดเอาทางงัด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 งัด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 
ป๋าเมียมาเลย เอ๊ะ โสดไหมผู้ชายทหารหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อ สินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว้านินทา หล่อสำในนอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาไปสู่ผัวเขาเมียอายสินำหาบ่เอาผัวไปให้คนเบาสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ้ย
โยก
เยอะ
โยกไป
หาเมียมาเลยหาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่รับรับรอรอน้องแล้วมามาละเชิญอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าแม่พี่มาเลยสิหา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 เด้ออายเอ้ยป่าไปป่า
เฮ้ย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 มา
มียมา ป๋า เอ๋ มาเด้อผู้ยืนเต้นอยู่เทิงเก้าอี้นั่นนะ
เฮ้ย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 โอ้โคโยตี้ส่วนตัวหรือเปล่าฮะ
เสีย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลำลำล่อล่อน้อมลงมานะชายอย่ามาความสอดมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิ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 พาเด้ออายเอ้ยป่าไปป่าเมียมา จ้าอย่าหาคำว่าจังสิ จ้าอย่าหาคำว่าจังสิ หักอีหลีบ่มีคนเบามาแค่ป่าเมียมาก็ยินดีทุกอา ใจแท้แม่นบ่น้องสิลาพินบ่ละคำว่าขอเอาไว้ ไอ้ดีใจในคำว่าตาม ป่าเมียมาเลยอย่ารอ ป่าป่าเมียมาโลดเด้อ คนไหนยังโสดขอเสียงหน่อยค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันกับใครที่เอวใส่เอวไว้นะจ๊ะ อ้าวเชีย ลดทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาออกมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไปบ่หักกระสังหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวก็ตายมาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ ที่เป็นสมอง นั่งอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกลง ก็เคยได้ยินจากเธอ
เฮ้ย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 โยกมาโยกมา
สาวสวยหมอลำก็เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่หัวสาสาใส่เสือย้อนคนเกิดเพิ่นเบื่อ
ยังไงยังไงยังไง
ย้อนยืนงงไงงออ้าว ไงไงงอ เป็นพร้อมบ่ค่ะกระเทยพร้อมบ่ค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยาวยาวยาวก็มาลำตรงยาวยาวยาวชีวิตของเราอย่าเศร้าอย่าเสือ ตึมตึมตึมดาวที่เนี่ยตึมตึมตึมก็ให้มันลืมลืมคนที่เราไปแต่การไงงอบ่สนว่าก่อนผู้ใด เพื่อชีบ่สน บายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวน
โยบายโยบายเฮ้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 ย
ขอสบู่ให้นักร้องหญิงหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้แฉะหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ยางลายออกแล้ว
แล้ววันนี้สคริปต์มีแต่เพลงเร็วนะฮะ
ถูกต้องยังไหวยังไหว
ระยองโยกไว้นะ
ตัวที่พร้อมบ่ค่ะกระเทยพร้อมบ่ค่ะกันโสดขยับมา
ยังไงยังไงยังไง
สิพา อยากยอมอยากจะรับตรง ของเขาอย่าเศร้าอย่าเสือ
เตรียมตัว
ตึงตึงตึงเอาที่เล่นตึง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 เรื่องคนที่เรามามาเต้นกันในห้องมาส่วนห้องหอผู้เรา
โอ้โห รัวลิ้นซะด้วย ยังไง
เวทีพร้อมส่งคนไปผู้สาวยุคใหม่
ยังไงยังไงยังไง
หัวใจมากมวน สาวหัวบอกรีดหน่อยแล้ว
โยบายโยบายเฮ้เฮ้เฮ้
สาวเอ๋เอาพอสิหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรก็มีบัตรรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีเพลงเอาความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตเป็นชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ยกมือมา ผู้นำพามัวขอให้รวยรวยมาเต้นละนานอันนี้แต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกทุกพร้อมกัน ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ผู้สาวโสดมันยัง ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แลกเลวคงเร็วนะ แต่เจตนา แต่ความสุขก็ขออภัยเด้อค่ะแม่นะอย่าอย่าตา ถ้าเรื่องไปขอให้สุขใจสักวันเธอ อย่ากระโดดหัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอ คนรวยความว่าเห็นหน้าในรักไม่ตายแท้แท้มันมีทางแน่ก็คือ ยกบอก
โอ้โห
มาเดินมาโบ
สู้ล่างเวทีเลยแม่ใหญ่แอ้
มาเลยแม่ เสิร์ฟมาเลย
โอ้ ยูกิแดนเขาไม่ทำให้ผิดหวังฮะ อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยนะฮะ
ขอสบู่ด่วนๆเลย
<laughs>
เอาสิได้ปะ
ว่าไหนเอา
ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว
โสดจริงเหรอเนี่ย
ผู้สาวผัวพลังขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเล่นทางแค่เจตนาแค่ก็ขออภัยเด้อให้กันนะเพียงแค่นั้น ถ้าโลกไปขอมีสุขทุกเจ้าสักกันเถิดไปกันรอคุณอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าไหลลาเมื่อยกายแผลใจมันเดี๋ยวนะ
อันนี้ท่าอะไรฮะ
มันคือมาไปวะ อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นข้างในลาผ่อนคลาย มันที่ทางแก้ก็คือสุขสันต์ที่ยกก่อนจากเป็นจังไปออกอาการซึ่งเดินนำกันมาเดินมา มาเดินมา ยัง ถ้ากบแบบเลิศ
เออเอา เออ โอ้
ค่ะ
โอ้ ซูมิเช่สุดๆนะฮะ
อะไรนะคะ ฮะ เออเอาบึมบึมเป็นยังนอกประเด็น เจ้าไทยยังก่อนนักร้องไส้
เอากระไทยเจ้าน่ะแล้ว
อ๋อ
เออ
เอาอย่างนี้ได้ไหมแม่
เออไทยดากนักร้องยิ่ง
พี่ พี่ซื้อยังก่อนมาที่หลังเนี่ย
เออ
เต้นดีๆเนี่ยลายสับๆนี่แม่นั่นแหละแม่นั่นแหละแม่
คนไหนคนไหน อ๋อใส่แมสนะเหรอ
ใช
โอ้
่
เมื่อกี้ที่กระโดดใช่ไหม
มานี่แม่สะดวกไหมคะสะดวกไหมคะมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานทีมงานพาพี่ขึ้นมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่า ทีมงานจะสไลด์ลงไปหรือเปล่าฮะ โอ้
เออ ไอเราก็นึกว่าเป็นทางขึ้นไม่มีบันได
เออ เอา เอา
เราก็ใส่ส้นสูงซะด้วยแล้วก็นึกว่าเราจะต้องกิ้งขึ้นมานะคะ
<laughs> เขามีแต่กิ้งลงอันนี้กิ้งขึ้นเหรอ
สวัสดีค่ะกรี๊ดหน่อยเลย เออเออ้
โอ ครับผมยังไม่ได้อาบน้ำมาสามวันแล้ว
แม่เรานักร้องหญิงไม่ก่อนเลยก่อนนักร้องชายก่อนเลยพวก
<laughs> เออ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฮะ
น้องจา น้องจา
น้องจา
อ๋อ
ไม่สบาย
เออเดี๋ยวให้ใช้ไมค์พี่ก็ได้ฮะ
ไม่สบายแต่เต้นสับมากมากันกี่คนคะ
กระโดดสับเลยนะฮะ
มาสามคนไหนเอ่ย
ไหนครับเพื่อนอยู่ไหนฮะ
อ่ะและในถุงคืออะไรแม่
<laughs> อะไรฮะเก่ารัดหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ไม่ใช่แอลเนาะไม่ใช่แอลเนาะ
ไม่ไม่ไม่มี L ไม่มี L วันนี้เรา no L ฮะ
เอาอย่างนี้ขอประชันกับแดนเซอร์หนูหนึ่งคน
อ่าขอตัวที่ตึงที่สุดของยูกิแดนนะ น้องจาต้องสู้นะฮะ
คุณนั่นแหละค่ะ คุณนั่นแหละค่ะมา
คุณแบม อย่าให้เสียชื่อเป็ดเหลืองอุดร
มา
เดี๋ยวกี้
เออเอากูก็เป็นไปนับเขาและบัดนี้
โต เดี๋ยวกี้โตเลือกคนมาแข่งคือบ่เลือกคนดีๆเนี่ยนี่มัน
ฮะ เอาคนนี้เขาเป็นอะไรเขาก็ดี
ขามันขามันเป็นอย่างนั้น เออ ขามัน มันออกศึกหลายติเพื่อน
เออ
<laughs>
ปีใหม่แล้วเข้าใจ
โอ
ปีใหม่แล้วเข้าใจ
้ โอ้
อ่า
นี่ถือว่าตึงนะ
อ่า
หมายถึงหน้าเขา
โอ้ พร้อมนะ
<laughs> อ๋อเตรียมตัวฮะน้องจาประจำที่ฮะน้องแบมน้องจานะครับผมประจำที่เดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการกับยูกินะฮะ
พร้อมนะ อาจารย์ขอยั่วๆแล้วแบบเด้าสุดๆเลย
อ่ะให้น้ำให้น้ำนักกีฬาก่อนให้น้ำนักกีฬาฮะนวดฮะนวด
ยังไงก็ได้ เบาเบาเบาขอจิอมน้ำพูด
<laughs> เออเขาต้องนวดนักกีฬาคนนี้ก่อนแข่งขัน
มามา
One two three four
ยังไงแม่
โอ้โห
ยังไงแม่
โอ้โห
ยังไง
ฮึบฮึบฮึบเออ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  เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย โยมาโยมาห้วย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 เออเออเออ ฮึบฮึบฮึบเออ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 โอ้โอ้ฮึบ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 อย่ายอมอย่ายอมตีเข่าตีเข่าเลยเอ้ย
ยังไง
ฮึบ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 โอ้โห
มีอะไรใส่หมด
เออ
มีอะไรใส่หมด ขอบคุณแฟนๆชาวระยองนะคะมากี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเดิมไม่ยังน้อ ไม่ยังหมวกม่วง
เอ้ยเฮ้ยตุ๊กตาตุ๊กตา
อุ้ย
เออนั่นนั่น
ขอบคุณค่ะเตง
โอ
ให้ตุ๊กตาหน้าเหมือนเขาเลย
้
ดูดูหน้าตุ๊กตานะ
เออแต่ว่าคิ้วมันเหมือนคิ้วนักร้องชายนะฮะ
ดูนะ
โอ้ มันคือคือธนบาลนี่เฮ้ย
คือบอ
ว่าเป็นคู่แฝด
อ่ะได้ถ่ายไว้ไหม
โอ้ เอาถ่ายไม้ถ่ายไม้เร็ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะสรุปอันไหนเป็นตุ๊กตุ๊กตาฮะ
คือหัวกะแขว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ตุ๊กตาชินจังใช่ไหมฮะ
อ่ะอุ๊ยเดี๋ยวเราลืม
อันนี้ตุ๊กตายางฮะอ๋อ
เราลืมมันไม่ continue เขามีแลบลิ้นด้วยนะถ่ายใหม่นะถ่ายใหม่นะถ่ายใหม่ถ่ายใหม่มันบอกคือเอาไหมได้อันหนึ่งสองสาม
เออ เอา เออเอาออกไหม
คือไป
โอ้น้องข่อยจักเห็ดหยังวะ เออ
บ่ยังเหรอละภาพลักษณ์ที่สร้างมา
เออเอา
ทุกท่านอยากจะบอกว่าอัน
ว่า
เบิ่งในทีวีตัวคือว่าเป็นจังซี่ล่ะมาเบิ่งหน้าหานตัวคือเป็นจังซี่
เออ เอาหน้าท่านเราม่วนจอยชีวิตที่จอยๆฮะ
ชีวิตที่จอยๆรับปีใหม่นะคะ
เออ ครับผมชีวิตที่จอยๆฮะ
ปีใหม่นี้เป็นไงบ้างคะ ชาวระยองเรามีใครถูกเลขไหมเอ่ย
อ๋อมีใครวันนี้มีใครถูกไหมฮะ ผมก็ถูกเหมือนกันนะถูกกินฮะ
ถูกโอ้ย ขออภัยหลายๆบอกไปมาว่านี่ลืมบอกเลขหกใส่ใส่ไทยซะเนี่ย
นั่น
อาจารย์เจว่าเป็นรักดาคอยระเบิดสู
อาจารย์เจอาจารย์เจได้ข่าวว่าทุ่มเลยนะฮะทุ่มสุดตัวนะฮะ
ทุ่มสุดตัวเลยถามหอในกลุ่มงานผู้เด่นเนอะถามแบนเนาะยุกี้บอกเลขตัวไหนวะ แต่ก็ลืมตอบเรา
เออเจ้าแม่ยูกิลืมใส่เลขหกนะฮะ
ลืมใส่เลขของงวดนี้พลาดท่า
โอ้ ยเนาะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ฝากสนุกต่อกับพี่บอลสักสามผลงานเพลงนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใน
เออ
น่ารักจริงๆนะคะ แฟนคลับน้องยูกิทั้งเก่งทั้งน่ารักกันจริงๆค่ะ ส่งกำลังใจให้ลูกสาวรัวๆเลยค่ะ ดาวทะเลเต็มท้องหน้าเวทีเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้สนุกสนานจริงๆค่ะ แล้วแฟนคลับน้องยูกิก็กล้าแสดงออกมากๆนะคะ ให้ความร่วมมือทุกเวทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหน เอฟ ซี แฟนคลับน้องยูกิก็มีแต่คนเก่งๆ กล้าแสดงออกกันทั้งนั้นนะคะ สนุกสนานจริงๆค่ะ คลิปนี้ค่ะ ชาวจังหวัดระยองน่ารักมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากอาจารย์พิษเพชรซอมเจ้า และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ